นึกถึงหน้าของคนที่คุณรักหรือคนที่คุณชอบนะคะ เรียกชื่อเขาแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ ไพ่ใบที่1คือไพ่ The Lovers นะคะ คุณและเขาอาจจะมีความ รู้สึกที่เหมือนมีอะไรมาคั่นกลางความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณต้องเคลียร์กัน แล้วก็ทำความเข้าใจกันนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะหวงคุณมาก แล้วก็รักคุณมาก แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะอยากเสียคุณไปเลยนะคะ รักและหวงคุณมาก แต่บางทีคุณรู้สึกว่ามันก็เหงาๆเนาะ บางทีก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว บางทีก็ดี บางทีก็ร้าย บางทีก็ขึ้น บางทีก็ลง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เราควรทำบุญเรื่องอะไรนะ มาเปิดไพ่เพื่อเสริมดวงความรักของคุณกันนะคะ ไพ่ที่คุณได้คือกายนะคะ กายก็หมายถึงอยากให้คุณมีศรัทธานะ ไม่ว่าคุณจะศรัทธาในศาสนาอะไรก็ตามนะคะ คุณอาจจะต้องทำบุญเกี่ยวกับการ ช่วยสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าแบบนี้นะคะ ตรงนี้อาจจะช่วยทำให้คุณสบายใจ แล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นก็ได้นะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะคือ Envision Envision คือคุณจะรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวเองนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณและเขาทำ ต่อการปฏิบัติต่อกันนั่นแหละจะเป็นคำตอบว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง